เป็น Apple Watch ที่ติด glam สุดๆ เท่าที่เคยมีมาซีรีส์สิบรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ซี ลืม
ภาพนาฬิกาที่ใส่แล้วต้องดูสปอร์ตไปเลยรุ่นนี้ดีไซน์เขาเก๋มากเลือกสีใหม่เป็นไทเทเนียมสีทองเปิดออกมาแล้วของจริงคือสวยเตะตาสุดๆดีไซน์ใหม่เครื่องบางขึ้นหน้าจอใหญ่ขึ้น
รุ่น เรา เปิด ดี
เทียบให้ดูกับรุ่น เก้า นะจะเห็นได้เลยว่าบางลงขึ้นจริง แถมขอบดำตรงจอเนี่ยก็เล็กลงด้วย ใช้เป็นได้ทั้งนาฬิกาออกกำลังกายและก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันคลิปนี้ขอไม่เน้นฟีเจอร์มากมายเน้นให้ดูสายและก็ความหรูหราของเขาก่อน
คลิป แต่จะ
อันแรกเป็นสายนาฬิกาข้อมือแบบแม่เหล็ก จับแต่งตัวคู่กันแล้วสีคือสวยแบบถูกต้องมาก แบบนี้จะสะดวกตรงที่สามารถปรับระดับได้ตามข้อมือเราเลย ตัวแม่เหล็กก็ค่อนข้างแน่นเลยนะคะ ถ้าไม่สะบัดแรงก็ไม่หลุดออกง่ายๆ ส่วนอันต่อไปแบบนี้จะแน่นกว่านะคะ เป็นแบบ butterfly lock เป็นอะไรที่ดูดีดูภูมิฐานมาก อัปเกรดการใส่ Apple Watch ให้ดูแพงแบบขั้นสุด ปรับขยับไซส์ได้ด้วยนะคะ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงบริเวณข้อต่อนะคะ แล้วก็เลือกเอาตามขนาดไซส์ข้อมือเรา จับน้องแต่งตัวออกมาแล้วคือแบบ อื้อหือมันแบบสวยไม่ไหว เอามา match กับการแต่งตัวในลุคปกติของเราได้แบบไม่ขัดเขินเลยไว้ใส่ติดตัวได้ตลอดเวลาแบบไม่พลาดการบันทึกสุขภาพ
เอาไว้
ถ้าถามว่าควรซื้อไหม ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครอยากอัปเกรดเรื่องดีไซน์เนี่ยต้องโดน